โอเคครับ ก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ กดกระดิ่งกันด้วยนะ เวลามีคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือน สวัสดีครับ ผม Toshi ครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนคอมโบผลน้ำแข็งกับดาบโยรุนะครับ หลังจากที่ผมสอนคอมโบโยรุกับผลมืดไปก็ วันนี้ผมก็อยากทำไอ้นี่นะสอนคอมโบผลน้ำแข็งนะ มันจริงแล้วส่วนตัวผมว่าคอมโบกับโยรุอ่ะ <coughs> มันโหดกว่า เพราะว่าโยรุเอ้ยผลมืดอ่ะเอ้ยคอมโบกับผลมืดดิผลมืดมันโหดกว่า ตรงที่มันดูดได้วาร์ปได้แล้วมันก็มีความคล่องตัวสูงกว่านะครับ เวลาโดนลุมอะไรอย่างเงี้ยแนะนำเป็นผลมืดนะครับ โอเค มาดูที่คอมโบแรกกันเลยดีกว่า โอเคครับ ก็มาคอมโบที่2ก็คืออย่างนี้นะครับ แล้วก็อาจจะโซลูเข้าไปแล้วก็แช่แข็งนะครับ แล้วก็ท่านี้ ตามด้วยท่านี้ ท่านี้ แล้วก็ท่านี้นะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ผมใช้ อย่างนี้นะครับ คือในมือถือมันทำไม่ได้นะ เพราะว่ามันมีแค่3ช่องนะ แต่ถ้าเล่นในคอมมันจะโหดมากๆเลย คอมโบนี้ one shot นะเมื่อกี้ ก็เป็นไงกันบ้างครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ